ห้าสี่สาม
ทักทายทุกท่านนะครับพบกันอีกแล้วกับซินแสหมิงนะครับเรามานะครับฟัง นะดวงชะตา นะครับในเดือนมกราคมสองห้าหกแปดกันเลย นะครับคุณจะได้ฟังก่อนใคร นะครับ ชาวลัคนาราศีเมษดวงชะตาในเดือนมกราคมสองห้าหกแปด ต้องบอกว่าเป็นเดือนแห่งการริเริ่มอะไรใหม่ๆสมกับปีใหม่เลย ไอเดียต่างๆที่คิดจะทำทำแล้วบางส่วนในปีหกเจ็ดที่ผ่านมา มกราคมเดือนแรกของปีน่าจะได้เริ่มทำนะครับ หนึ่งถึงห้า นะครับ หนึ่งถึงห้า มกราเป็นช่วงจังหวะที่ ไอเดียนี่แบบว่าบรรเจิดเลยนะครับอยากจะทำโน่นทำนี่แล้วก็ดูแล้วน่าจะนำเอามาทำได้สำเร็จด้วย หกถึงสิบ ระวังสุขภาพร่างกายนิดหนึ่ง นะ หกถึงสิบ นะ สิบเอ็ด จนถึง สิบห้า ช่วงนั้นการเงินการทองไหลมาเทมานะครับดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับไปอยู่ในเรือนลาภะ เขาเรียกกระดุมพระไปเป็นลาภะนั่นหมายความว่าเงินทองไหลมาเทมา เข้ากระเป๋าชาวลัคนาราศีเมษ สิบหก จนถึง ยี่สิบ งานมีความสำเร็จดีแต่พยายามทำอะไรเกาะกลุ่มกันไว้ ให้ทำเป็นทีม ช่วยกันนะครับอย่าไปวันแมนโชว์เพราะว่านอกจากจะไม่สำเร็จแล้วเหนื่อยชิบหายเลยนะครับสิบหกถึงยี่สิบ ฉะนั้นทำอะไรต้องพยายามเกาะกลุ่มเป็นทีมเข้าไว้อะไรไม่รู้ให้ถามให้ปรึกษาผู้รู้ ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบห้า ช่วงนั้นจะเครียดสองเรื่องคือหนึ่งผู้หลักผู้ใหญ่เจ็บป่วยหรือไม่ค่อยสบายในประการที่สองคือเป็นช่วงที่คุณเองนั้นคิดมาก คิดโน่นคิดนี่คิดอะไรไม่รู้ให้มันสับสนให้มันยุ่งยากใจเปล่าๆนะครับแล้วก็ยี่สิบหกจนถึงสามสิบเอ็ด หาเงินหาทองได้คล่องดีแต่ว่ารายจ่ายยิบยับมากมาย ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงินนั้นโคจรอยู่ในเรือนลาภะซึ่งอันนี้ถือว่าดีอยู่แล้วตามหลักของโหราศาสตร์แต่ก็ไปโคจรร่วมกับดาวเสาร์ ศุกร์กับเสาร์เป็นคู่ศัตรูกันฉะนั้นได้มาก็มีอันจะต้องจ่ายออกไป บางคนใช้จ่ายหมดไปกับสิ่งที่คู่ครองหรือคนรัก ต้องการบางคนพอคบเพศตรงข้ามปั๊บไอ้ที่หายรายจ่ายมาเยอะเลยอะไรก็ไม่รู้ ก็ดูให้ดีก็แล้วกัน ดาวพุธและดาวอาทิตย์ร่วมกันในเรือนที่เขาเรียกว่ากัมมะนะครับไปได้ตำแหน่งพิเศษเขาเรียกองค์เกณฑ์ปัสสาวะเกณฑ์ มีความสำเร็จนะครับได้ลูกน้องบริวารที่ดีชื่อเสียงดีแล้วก็นะการติดต่อสื่อสารใดๆพูดจาอะไรแล้วคนเชื่อ คนฟังคนมีความรู้สึกว่าคำพูดของเรามีน้ำหนัก ชาวลัคนาราศีเมษใครที่ทำงานในลักษณะฟรีแลนซ์ หรือทำงานที่เกี่ยวกับโซเชียลหรือคุณอาจจะทำงานที่เกี่ยวกับพวกอะไรอะค้าขายออนไลน์ ผมมั่นใจว่าในเดือนมกราคมเดือนแรกของปีคุณจะขายดี คุณจะขายดีแล้วคุณก็จะ เป็นอะไรที่หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองตลอดมันเป็นเรื่องที่ไม่ไม่เหนือความคาดหมายหรอกเพราะว่าดาวมันโคจรสัมพันธ์ในทิศทางที่ดี ชาวลัคนาราศีเมษในเรื่องของความรักต้องบอกอย่างนี้ครับว่าคนโสดมีโอกาสพบรักพบคนที่ถูกใจส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วดาวเจ้าเรือนความรักคู่ครองเดินไปอยู่กับดาวเสาร์ซึ่งเป็นคู่ศัตรู หาเรื่องหาราวจุกจิกมาพูดใส่กัน ต้องการเป็นผู้ชนะหรือ ไม่ยอมลงให้กันนี่คือสิ่งที่ต้องระวังในเดือนมกราคม ถ้าคุณก้าวข้ามผ่านเรื่องนี้ไปได้ไปโฟกัสในเรื่องทำมาหากิน นะครับหนักนิดเบาหน่อยพยายามอย่าเอามาใส่ใจอย่าเอามาคิดเป็นเรื่องใหญ่ผมว่าน่าจะส่งผลดีกับคุณไม่น้อย ในเดือนมกราคมก็เป็นเดือนที่ไอ้ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนของคุณมันถอยหลังกลับไปนะครับโยกหน้าลัคนาราศีของคุณ แล้วก็เป็นการโยกหน้าที่ไปอยู่ในเรือนของดาวพุธพุธไปอยู่ในภพลอยกลางฟ้าอยู่กับดาวอาทิตย์ผมคิดว่าอะไรก็ตามที่คุณตั้งหวังไว้จะทำก่อนหน้านี้แล้วทำเสร็จไปครึ่งครึ่งกลางๆน่าจะเอามาสานต่อทำให้มันสำเร็จได้อย่างแน่นอนในเดือนมกราคมสองห้าหกแปดเดือนแรกของปีสองห้าหกแปด ผมแถมให้นิดหนึ่ง ชาวลัคนาราศีเมษใครที่เป็นหนี้เป็นสินอยู่ไม่ว่าจะเป็นหนี้บ้านหนี้รถหนี้บัตรเครดิต เดือนนี้พยายามนะครับได้เงินมาเอาไปโปะเอาไปแปะไปปิดอะไรก็ได้นะครับไม่อย่างนั้นแล้วเดี๋ยวเงินมันไปออกทางอื่นแต่ถ้าเราเอาไปใช้หนี้ผมว่าดีกว่าตั้งเยอะแยะมากมาย นะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งไว้เลยติดตามดูดวงดี Bright ที วี Bright Today ในทุกๆช่องทางแล้วก็ทุกๆโซเชียลของซินแสหมิงเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระความรู้และความ บันเทิง ดวงนะครับโชคชะตามีมาช้านานนะครับมันเป็น guideline เป็นพิมพ์เขียวเป็นแผนที่ชีวิตให้กับทุกท่านได้อย่างดี ขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ เท่าไหร่กี่นาทีอ่ะ
ครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล ชาวลัคนาราศี สิงห์นะครับดวงชะตาในเดือนมกราคม สองห้าหกแปด เดือนแรกของปี บอกก่อนเลยนะครับเปิดมาเดือนแรกชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นก็มีอะไรให้ทำตั้งมากตั้งหมาย ดาวพฤหัสยังคงอยู่ในภพลอยกลางฟ้าในเรือนกัมมะในเรือนที่สิบ อยู่กับดาวมฤตยูชะตาของคุณยังมีความสำเร็จกับงานในหลากหลายทิศทางด้วยกัน ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีสิงห์ติดต่อเกี่ยวกับงานต่างประเทศไว้หรือจะต้องเดินทางเพราะงานเดือนนี้ได้เดินทางสมใจ หรืออาจจะมีการติดต่อหรือเดินทาง มาหาเขาอาจจะเป็นฝ่ายมาหาคุณก็ได้จากต่างประเทศมาพบกับคุณก็ได้ เป็นไปได้ทั้งสองช่องทางตรงนี้แต่เอาเป็นว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ดี หนึ่งถึงห้า เป็น ช่วงแห่งความสำเร็จ ติดต่อทำอะไรก็ได้ผลหรือจะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักจากงาน หกถึงสิบ การงานมีความก้าวหน้าแต่เป็นช่วงที่คุณกระเม็ดกระแหม่ไม่อยากใช้ตังค์ สิบเอ็ด จนถึง สิบห้า นะครับช่วงนั้นอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนิดนึงน่าจะมี นะครับนัยยะมาจากเรื่องของความสัมพันธ์กังวลใจในเรื่องความรักอยู่ลึกๆแล้วก็ยี่สิบเอ่อแล้วก็ยี่เอ่อสิบหกจนถึงยี่สิบ งานสำเร็จดีมาก มีความรู้สึกชื่นชมกับผลงานที่เราทำหรือคนอื่นให้เกียรติให้การยอมรับในความสามารถเรา ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ถึง สามสิบ งานดีตลอดและผมขอย้ำว่า คุณจะได้เดินทางหรือได้ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่ทำให้ตัวคุณเองนั้นจะมีความก้าวหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องต่างประเทศหรือทางไกล ดาวอาทิตย์ดาวตนุรักของคุณโคจรเป็นอรินะครับแต่เดือนนี้ระวังอารมณ์ตัวเอง หงุดหงิดง่ายหงุดหงิดกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง บางทีเรื่องเงินเล็กๆน้อยๆมองข้ามมองผ่านตัดผ่านตัดจบได้เราจะสบายใจคุณก็ดันหาเอามาคิดให้มันยุ่งยากใจจุกจิกใจเนี่ยคือสิ่งที่อยากจะเตือน และในเดือนนี้อีกเช่นกันนะครับถึงแม้ว่าการเงินจะผ่านไปได้ด้วยดีแต่คุณจะมีความกระเม็ดกระแหม่หรือขี้เหนียวเป็นพิเศษไม่ค่อยกล้าจะทำอะไรเลยในช่วงเดือนนี้มีความรู้สึกเสียดายสตุ้งสตังไปหมด ส่วนในเรื่องของความรักนะฮะต้องบอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณมีความสับสนจิตสับสนใจดาวศุกร์กับดาวเสาร์อยู่ร่วมกันแล้วเล็งกันไปยังลัคนาราศีสิงห์ คนโสดมีโอกาสจะเอาตัวเองไปสัมพันธ์อยู่กับความรักที่มันนัวๆอาจจะแซ่บๆนัวๆก็ได้แต่คุณเองก็มีความรู้สึกว่าเจ็บๆคันๆดีเหมือนกัน นะครับคนที่มีคู่อยู่แล้วระวังจะมีปัญหากันนะครับในเดือนมกราคมสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์มีการจับผิดความกังวลใจการนอกใจเลยก็ทั้งหลายแหละมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ที่สิ่งเหล่านี้จะเข้ามาเกี่ยวข้องในชะตาชีวิตของคุณ ชาวลัคนาราศีสิงห์ให้ระวังสุขภาพของญาติผู้ใหญ่มีโอกาสจะเจ็บป่วยหรือไม่ค่อยสบายหรือคุณมีความรู้สึกจุกจิกใจเป็นกังวลใจเกี่ยวกับสุขภาพของญาติผู้ใหญ่ ในเดือนมกราคมเดือนแรกของปีสองห้าหกแปด ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับดาวเกตที่โยกหน้าลัคนาของคุณนั้นเดือนนี้ลางสังหรณ์แม่น ทำอะไรจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอย บอกเตือนคุณอยู่เสมออาจจะเป็นในรูปของความฝันหรือการฉุกคิดขึ้นในบางอารมณ์ก็มีความเป็นไปได้ ท้ายที่สุดนี้อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีสิงห์ว่าในเดือนนี้ทำอะไรก็แล้วแต่นะครับในเรื่องของงานและชื่อเสียงความสำเร็จอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่ตัวเราเองเท่านั้นเองที่หงุดหงิดง่ายอารมณ์หลุดง่ายหงุดหงิดกับเรื่องไม่เป็นเรื่องถ้าคุณละวางในสิ่งเหล่านี้ได้ผมเชื่อว่าเดือนนี้หลายสิ่งหลายอย่างจะคล่องตัวได้แบบไม่น่าเชื่อ ขอบคุณที่ติดตามนะครับซินแสหมิงแล้วก็ดวงดีในทุกๆช่องทางไม่ว่าจะเป็นดูดวงดี Bright ที วี Bright Today แล้วก็โซเชียลมีเดียของซินแสหมิงในทุกช่องทางกดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามไว้เลยเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระความรู้ความบันเทิงก่อนใครดูไว้เป็น guideline ดูไว้เป็น แผนที่ชีวิตรับรองคุณมีแต่เฮงกับเฮงอย่างแน่นอนซินแสหมิงขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านโชคดีไปก่อนสวัสดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล
ของชาวลัคนาราศีธนูกับชะตาชีวิตในเดือนมกราคมสองห้าหกแปดเดือนแรกของปีบอกก่อนเลยว่าชาวลัคนาราศีธนูนะครับดาวที่ส่งผลกับชะตาของคุณเด่นๆเนี่ยนะครับทำให้เป็นเดือนแรกของปีที่มีไฟในเรื่องของการงานอย่างมากทีเดียว หนึ่งถึงห้า เนี่ยอาจจะมีการเจรจากันเรื่องเงินเงินทองทองอาจจะเป็นกับลูกค้าหรือจากอะไรก็แล้วแต่ที่ นะครับมันมีเรื่องต้องต่อรองกันในเรื่องของการเงินการทองอาจจะเป็นเรื่องของการจ้างงานหรืออะไรก็แล้วแต่แต่สุดท้ายแล้วก็จะส่งผลดีพอหกถึงสิบช่วงนั้นไอเดียดีมากในเรื่องของงานถ้าจะทำอะไรสำเร็จก็คงจะเป็นช่วงหกถึงสิบในเรื่องของงานสิบเอ็ดถึงสิบห้า สิบหกถึงยี่สิบงานขยับก้าวหน้าดีตลอดจะมีแต่ความสำเร็จมีโชคดีมีความมั่นคงในเรื่องของงานลูกน้องบริวารให้การสนับสนุนดีคนที่เป็นเจ้านายเราก็ให้การสนับสนุนดีแล้วก็จะได้เงินได้ทองประมาณวันที่ยี่สิบเอ็ดจนถึงยี่สิบห้า ช่วงสิบหกถึงยี่สิบแล้วก็ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้าช่วงนั้นงานดีมากการเงินก็ดีเงินทองไหลมาเทมานะครับ ยี่สิบหกจนถึงสามสิบเอ็ดช่วงนั้นอาจจะมีการเดินทงเดินทางเพราะงานเป็นไปได้ว่าจะต้องเดินทางเพราะงานดาวอังคารได้ย้ายไปเล็งลัคนาราศีธนูส่วนดาวศุกร์นั้นไปอยู่ในตำแหน่งโยกหน้าลัคนาราศีธนูอยู่ร่วมกับดาวเสาร์เจ้าเรือนการเงิน ดาวศุกร์มาจากเรือนลาภะไปอยู่กับดาวดาวเสาร์เจ้าเรือนการเงินดาวเจ้าเรือนลาภะไปอยู่กับดาวเจ้าเรือนการเงินโอ้ยแสดงว่าเงินทองจะดีหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองดาวเสาร์ได้ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์ เดือนมกราคมคุณจะรับทรัพย์รับโชคอยู่ในหลายๆช่วงการงานก็ดีมีการติดต่อการงานเข้ามาทำให้ชะตาชีวิตมีความสำเร็จแล้วก็รุ่งเรืองดาวอาทิตย์มาจากเรือนสุภาพไปอยู่ในเรือนการเงินชื่อเสียงดีมากชื่อเสียงนำมาซึ่งการเงินอาจจะได้ไปทำงานที่ต้องไปเกี่ยวข้องกับองค์กรใหญ่ๆและนำพาในเรื่องของการเงินโชคดีและความต่อเนื่องเข้ามาเป็นอะไรที่ดีมากๆของชาวลัคนาราศี ธนูนะครับเอาเป็นว่าเดือนนี้การเงินคุณดีก็แล้วกันขอให้สบายใจได้แต่ก็รายจ่ายเยอะนะศุกร์ไปอยู่กับเสาร์เนี่ยชาวธนูแม่งขี้ช็อปอยู่แล้วชอบซื้อนู่นซื้อนี่ช็อปห้างบ้างช็อปออนไลน์บ้างโอ้โหอย่าให้พูดเลยนะครับขี้ช็อปสุดๆแต่ชาวลัคนาราศีธนูเอออะไรก็ช้อปปิ้งไว้ก่อนนะครับ ชาวลัคนาราศีธนูนะเกี่ยวกับเรื่องของความรักในช่วงเดือนนี้ดาวที่มาสัมพันธ์กับดวงของคุณทำให้คุณมีความรู้สึกว่า happy ขึ้นในเรื่องของความรักแต่คนที่มีแฟนแล้วแฟนจะติดเราค่อนข้างจะมากไม่รู้นะครับมัน ความรักของคุณเนี่ยแฟนจะติดคุณจะไปไหนมาไหนก็อยากจะไปด้วยติดตามไปตลอดหรือเอาใจใส่ดูแลคุณมากขึ้นกว่าเดิมนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกและมีโอกาสจะได้ลาภจากคนรักคู่ครองด้วยก็มีความเป็นไปได้ส่วนคนที่ยังโสดอยู่น่าจะมีคนมาชอบพอมาถูกใจกันอาจจะอกหักมา broken heart มาแล้วมาชอบเราก็มีความเป็นไปได้เช่นกันนะกับเดือนมกราคมสองห้าหกแปดตรงนี้เอาเป็นว่าค่อนข้างจะดีในหลายๆเรื่องทีเดียวเป็นเดือนที่ทำให้ชะตาชีวิตของคุณนั้นมีความ happy ขึ้นโดยเฉพาะใครที่เริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆไอเดียต่างๆที่คิดไว้แล้วคิดจะทำทำแล้วบางส่วนมีโอกาสที่จะนำพาความสำเร็จมาให้อย่างไม่น่าเชื่อเลย บางคนอาจจะได้เปลี่ยนรถซื้อรถใหม่ซื้ออะไรเพิ่มเติมบางคนอาจจะได้ต่อเติมเกี่ยวกับเรื่องของที่อยู่อาศัยออฟฟิศร้านรวงต่างๆซึ่งก็อยู่ในดวงของชาวลัคนาราศีธนูในเดือนมกราคมทั้งสิ้นนะครับ อย่าลืมเดินทางแล้วรับทรัพย์รับโชคนะดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนสุภาพไปอยู่ในเรือนการเงินอยู่กับดาวพุธเจ้าเรือนการงานโอ้ยดูยังไงก็เดินทางเดินทางแล้วการเงินเข้ามาตลอดทีเดียวซินแสหมิงขอให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านโชคดีขอบคุณที่ติดตามกันในทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นดูดวงดี บาย ที วี บาย ทูเดย์ นะครับแล้วก็ซินแสหมิงในทุกๆโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กขอให้ทุกท่านโชคดีฟังไว้เป็น guideline เป็นพิมพ์เขียวเป็นแผนที่ชีวิตรับรองมีแต่เฮงกับเฮงโชคดีครับ
ครับ